สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพอกับนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับเตยลาแล้วนะครับผมนะครับเตยลาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ
สิ่งแรก
บ้านน้องคูนะครับ บ้านอีหลานะครับบ้านน้องหญิงนะครับ
ครับ
อ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้อง FC เขา
วันนี้พ่อแม่
พี่น้อง FC เราไม่ไปไหนนะครับ
ทุกคนเลยนะครับผมอนุโมทนาบุญกับ สวัสดี FC
นี่ สุดยอดนะครับผมแจ้งจังปังพี่น้องครับตอนนี้เป็นประมาณหกโมงเช้านะครับ สุดยอดสุดยอด
นี่แหละ วันนี้ได้อะไร
มื้อนี้ได้มาเอาบุญนะครับพี่น้อง มาได้แพเงินนะครับมาเอาบุญ บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง โอ้ได้ เงินเข้าวัดหลายเด้พี่น้องครับ ครับ
มันมีเจ้านี่นะครับ
เออ FC เพิ่นบ่หนีครับ
วันนี้นะครับขอบคุณนะครับ FC พลังเงียบไลฟ์สดช่องนะครับใจไล่กำกรไทยนะครับผมนะครับ FC พลังเงียบ
กำลังใจนะครับพี่น้อง
ลูกสาวหญิงนะครับผม
นี่อีหลา
ท่าน
วันนี้มื้อนี้เราสิไปต่อกันอยู่ที่จังหวัดอ่า
คน
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ด
ขอให้ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า เป็นล้านเท่า
มันหมานมันหมานวันนี้ครับ
อย่าเด้อรุ่นนี้แบตเสื่อมเด้ออยู่ดีๆแปดสิบอยู่ดีๆศูนย์เลยเด้อนี่
สวัสดีครับ
แบตเสื่อม
จาก
ชุดใหม่แล้วนี่
จาก จากแปดสิบเป็นศูนย์ได้เลยนะ
ฟาดพอต้นแหม
ไม่ ขอบคุณ
พอต้นอาญะอะไรมื้อนี้
ช่องพ่อกันชัยด้วยนะครับ ขอบคุณมาลัย
อุ้ย เออ
เอฟซีพลังเงียบนะครับของยีหลา
ก็เอาไปบ้านเลยลูก
นั่นนั่น นี่ข้างหลังพ่อเอกน่ะ เอากลับก็ไปทายอยู่
แบตเหลือจ้าแบตเหลือมาลูกมารับลูกสาวแม่
เอากลับแล้วพ่อลุงกับทายเองโลด
แบตเรือเฟื่อบ่
แบตเรือล่น
แต่ว่าเฮาแบตอ่อนแล้ววะ
เวลาเกิด
แบตคน
แบตคนแบตแบตอ่อนแล้ววะ
นอนทั้งปวดแขน
บ่สู้ลูกสาวแล้วแบตอ่อนแล้ว
นอนทั้งปวดแขนหาแดกหลัง
<laughs>
จะได้นอนบ่
อืมนะครับพี่น้อง FC เราก็เข้ามาหลังเวทีต่อนะครับผม
จะได้นอน
มาถ่ายหลวงอีหลาต่อ
สภาพมาก
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
<laughs>
เออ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  แห่แปดโมงเด้อแห่แห่แปดโมง
วันนี้แห่แปดโมงเช้านะครับ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนครับ
แบตพอสบ่เบิดก่อนบ่ เมื่อวานก็นอนสองชั่วโมง
บ่เหลือ เสียงแหบเสียงแหงติ
อันนี้ของพ่อเอกใช่ไหม
โอ้อันนี้ของพ่อเอก
โอ้
โอ้โหไลฟ์สดได้สวยมาก
ของพระเอกปากกวดเด้ปากกวดเด้ มันเด้มื้อนี้มันมันมัน
เมื่อไหร่จะได้ไลฟ์อีกเนาะ
จังไทยเด้อไปทาทาไปทายอยู่เฮือนดีกว่า จ้า
ไลฟ์สดพ่อกรรชัย
สุดยอดครับไลฟ์สดคุณพ่อกรรชัยมันมันครับมื้อนี้ครับขอบคุณเพื่อน FC หลายๆครับ
เราก็เตือน
<laughs> ตา ตาลูกสาวรวยขนาด
บ้านฮักฟ้าใส
ยอดคร
เฮ็ดงามัมาก
บเฮ็ดเฮ็ดดีเนาะเฮ็ดโอ้เฮ็ดงามคักเนาะ
โอ้ลวดลายแน่นอน
เฮ็ดคือจะบ่แกะ
แม่นๆเฮ็ดดีเฮ็ด
เลย
อันนี้สวยไหม
งามคัก
อย่าเฝ้าเบาถึงตอนแกะ
อืม
เกิดเกิดว่า เฮ็ดก็เกือบสิบคนแกะก็ต้องเกือบสิบคนอีก
ลอย
<laughs>
เฮ็ดลายดีเนาะ
นี่เฮ็ดเป็นไหมเฮ็ดแค่เดียว ต้องขอเฮ็ดอีกเดะ
โอ้เข้าท่าว่ะ
นี่ก็สวย
แบบเป๊ะเลยไหม
อะลายๆอย่างนี้ใครทำเนาะ
เต้นจนว่า
ป๊าดตัวใช้ก็งามนี่
สอดแจ้ง
ปัญหาว่าปานใดพี่เอ็กจี้
อันนี้มีรูปด้วย
เออ
เอ็กจี้เต้นวสัน
เออ
เมื่อแรกยันคิวบ่ทอกันอยู่
<laughs> ไอ้กี้ไอ้กี้ไม่บ่ติ
พอมี พอ พอมีหลักฐานอยู่ด้วยเอ็กจี้น่ะ
เฮ็ดงาม
งามเฮ็ดดีเฮ็ดดีเนาะ
สวยมาก
เจ้าเครียดมันบ่เราบ่สนเจ้ามันบ่
บอกกันตื่น
ต่อเลยใช่ไหมพ่อ
อ่า
โอ้มาลัย
หนึ่ง
หนึ่งมาแรง
หนึ่งหนึ่งมาแรงว่าซั่นเพิ่นว่า
ของพ่อการชัย
ต้องพ่อกรรชัย
ช่องพ่อการชัย
สุดยอดจริงๆ
ป้าเนี่ยเจ้าของช่องเรา
โอ้คักๆๆๆ
ช่วงพอการใช้นี่มาไล่ทิพย์มันบ่จ้ะ
โอเฮ็ดเอาเองจ้ามาไล่เงินเจ้าของเนี่ยละจ้า
เออ
เพราะว่า
เล
เพราะว่ารวยเนาะ
ิศ
อืม
อ่าอ่า
แล้วยอดครับผู้เทท่าสแต็กอย่างนั้นน่ะหาเงินเจ้าของอ่ะนะ
เอาก็มีตังหลายเนาะ
เออเออเลยเพราะที่ไม่
เอายัน ยันลูกนาลา
ยันลูกนาลานะยันลูกนาลาก็เลยเอาเอา
ยันลูกนาลาคือเบาอีกแล้ว
ก็เลยยืมเงินเจบีมาเฮ็ดจังเห็นน่ะ
เจรักยุ่ใส่ล่ะ เจ็บอีกฮะมองยืมตัวอยู่ตอนนี้ โอ้ยบ่อาบจังได
แห่เลยลูกแห่เลย
พอลุงอย่าส่วนลูกเว้าลูกสิบ่งาม
บ้า
เออเออเอาผู้เบาน้ำกันแล้ว
บ่เว้า
คือว่าผู้เบาน้ำกัน
แต่ว่าเราบ่บอกน้ำลาห้ามเบาเด็ด
เออ อ่าเออเออพอลูกเจ้า พ่อชิตาน่าสงสารมากเลย กลับตั้งแต่หกทุ่มเปิดเพลงเศร้าเศร้าเดินทางโคราช
แต่เลยตูนแล้วเนาะ
เท่าไหร่สดไปแล้วก็ได้รีบตรวจแล้วเรา
มันเป็นคนอกหัก
เราอกหัก
บ่ได้เบิ่งหมอลำ
ยังดีนะเราอยู่หอหกทุ่มพรุ่งนี้ออกแล้วก็เมื่อตะลิตรวจเรา
บ่บอกไว้พร้อมเด้
บอเราเราเสาขนาดเลย
บ่ แล้วยานมูสแล้วยานมูส
จริงๆแล้วมือนี้เราสิมือมวนในมือแฮ เราบ่หนาเลยพอสิตา
สุดยอดครับพี่น้องครับ
บ่แม่นเราบ่อยู่
นะครับแรงพลัง FC ครับ พลังของ FC ของเรา
ยอดมาก
สุดยอดครับ
มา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 
พรุ่งนี้ผอมลงเยอะเลยเนาะ น้ำหนักสี่สิบสี่ปะนะบางเลยคนถือมาสัตว์ มันกูระเบิด
ๆเอาคือว่าสี่หาหมดละ
สี่สี่
สี่ ไปถามเรามือน่ะ นั่งกินข้าวอยู่
สี่สี่ตอน หาแน่เด้ออย่าฝ่าเฮก่อนเด้อโอ้ยจะลุ้นแฮแฮก่อน
แม่ ผอมลงแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
แต่สิไปขึ้นรถแห่นี่
กูอยู่ไกลแล้วบ่ได้ยังดอก เอาอันเอกเพชรหนองคูไปใช้เหรอ มือเลียวดังเลยปะ
ตัวไทยว่าจะมาบันนี่ล่ะออกรถ
ดังกว่าอุ้งอิงเรื่องเอกเพชรหนองคู
ซีซี หาซีซี
เฮ้ยเราบ่เสร็จแล้ว
รถบัสว่าจะมาบันนี่ล่ะออก
บ่ขึ้นพ่อติจะได้ซื้อไว้อยู่บ่ ฮะได้ซื้อไว้บ่ ได้ซื้อไว้อยู่บ่
อาบสิไม่อาบไม่ได้
ออกยากเลยซีซีนี่
สี่สี่กับสี่ห้า
เฮ้ยแอดมินร้อยกว่าคลิปเมื่อวาน
ลิขสิทธิ์เด้อ
แอดมินเนี่ยรับแต่นอนบ่แอดมินกันเลย
ยังไม่ได้นอน
วันนี้อย่าน็อกนะ
ไม่เขามีคนต่อช่วงอยู่
โอ้ต่อช่วง
เอายังว่าไปนอนอีก
ยัง บอสโพสแล้วร้อยกว่าคลิปเมื่อวานเนี่ย
ทำลายสถิติเนาะ
ลิขสิทธิ์
ทำลายลิขสิทธิ์ YouTube
ผู้ใดเปิดเพลงพาคลิปไปด้วย
ไม่ติดช่องหลักไม่ติดนะช่องหลักไม่ติด
เออเว้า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 สวนเว้าสวนกันเว้าไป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  นะครับพี่น้องครับป้าเอาเอาเอาพี่น้องครับ สุดยอดโอเคโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ
พูดดังๆพูดดังๆ
พ่อ
ขอบคุณ
พูดดัง
พ่อเสียงดังๆเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามครับพี่น้องฝากเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณที่ติดตามครับมือแรงไปพอกันอยู่
อเป็นกำลังใจครับ นะครับหมอแรงพอกันอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
กับ อ่า
ร้อยเอ็ด
อาสามารถ
เอาร้อยเอ็ดอาสามาร้อยเอ็ดเนาะ
อาสามารถครับหมู่บ้านเอ่อหมู่บ้านพนะมือแรง
นะครับ มือนี่มือนี่มือแรงมือแรงมือวานนี่
มือแรงพอกันอยู่อาสามารถ
แมนแมนโอเคครับ เอาเอาพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ กินมักมักมักที่ดากินบ่พี่ ฮะ พี่ก็บอกแห้งๆเนี่ยผมบ่กัดดอก เขาก็บ่กัดบ่หยัง เก็บของก่อน กินมักซีดาไหมจ้า กินมักซีดาบอก หมอลำม้วนมวนเนาะ ปีหน้าจากหนัง พอลืมตื่นเมือง แต่ปีนี้ยอมรับว่าหมอละลำเรื่องมวนเด้อเกี่ยวละมานี่พี่น้องครับต้องมาเบิ่งให้ได้
แก้วออกกับแม่ก็บ่ได้เบิ่งค่ะ รอถาลูก แม่รอ ถามมากินแก้วออกกับแม่แก้ว
เอา อันนี้สากขายเนาะมันก็ต้องมีมีลุ่นมีอย่างกันแน่ละเนาะ
คุณน่ะฉากขายอยู่เนี่ย
สากขาย
แล้วก็ ยับแล้วรอพอกินแก้วก็ออก
มานี่โอ้ยผู้ใดก็รอคอยฉากนี้
แน่นอนครับ อย่าว่าแต่แม่แม่รอถอนออกมาหนักก็รอกันนั่นล่ะ เออ
ไอ้วัดไอ้วัดออกดูขโมย ได้ลองเพลงดูแท้ ไอ้วัดได้ลองเพลงดูขโมย บอกโอ้ว่ามื้อนี้ขวัญร้องเพลง หลายเพลง ไอ้วัดได้ออก
ไอ้ขวัญร้องเพลงจะว่าไม่เปียกเนาะ
ยังว่า
จับไม่ไหล เอียงก่อนธรรมดาละ เพราะเขาบอกคอยเดี๋ยวลองเขาเลยซื้อไม้มาไว้ฉลองที่สุดเดี๋ยวละเพลงเดียวไอ้แต่ละมือ
ว่าซื้อไว้บ่ได้ลองก็สิใส่เท่ๆ
อิหยังแต่เพลงเขา
สบายค่ะสบายแน่เนาะ
แต่เพลงเขาเสียงเดียวยังติดลิขสิทธิ์เนาะ แสดงว่าเขาค่ายเพลงดังจะสั่น ได้อยู่
มากันเนี่ยเราบอก